กระเทยน่ะนะ เอาว่าน้ำเขาเด้อ
เอา เว้าเว้าเว้า
เออว่าหัดหัด
ถามรถพ่อเฒ่า
ถามเราให้เรามาเว้าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ได้บ่
อันเขาว่า เขาว่าเชียงปากใหญ่ๆนั่นเขาว่ากระเทยเขาว่า
เราอยู่แถวนั้นบ่แหละ
แน่ <laughs> เจ้าเออ บ่คอยนะ เออคอยนะบ่รู้ผู้ชายคอยว่ามันยิงคอยว่าเขาว่าบ่แม่นดอก
เพื่อความมั่นใจ
เสียงปากกระเทยเขาอันนี้นะ
สบายดีพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็อยู่กับเพื่อนตู้ก้อนอีกคือเก่าคือเดิมมามื้อนี้นะพี่น้องบ่ธรรมดาเด้อมื้อนี้ เรื่องราวของเพิ่นนี่เพิ่นสิ ไปเอาเมียมื้ออื่นเช้าแต่เช้ามาบ่ทันดอกเพิ่นว่าเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันปัดตะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็ดีขนาด อ๋อเด้อ
จานลงมาลุ่มเลยจาน ลงมาลุ่มไหนมันฮอตอยู่เทิง
เปลี่ยนบรรยากาศแน่
นั่งน้ำกันด้นแหละอยู่เทิง
เอ้าสบายดีพี่น้อง
สบายดี
ไปไหนมื้ออื่นเพิ่นสิไปบ่
ไปใช้ฮะ
ไปเอาผู้สาวนะ
ไปหาไปหาผู้สาว
แม่น
ไปเอาบุรุษปยามาเนี่ย
ไปยามจักไปยามจักไปยังแล้ว
เราลุ้นนำกันเนาะ
แม่น เจ้าสิพาเราไปบ่
หลุดแล้วพาไป <laughs> ที่น้องพาไปพาไปก็ได้เออพี่น้องเอ้ย
ได้เด้อ อ่องไปเด้ทิดอ่องเนาะ
โอเคโอเค พี่น้องเอ้ยเออลงมาเลยให้เพิ่นมานั่งลิ้นอยู่หลุมพี่
ประตูลงมาพี่ สุจาน มันฮ้อนอยู่เทิงน่ะ ลงมาเด้อลงมาเด้อ นี่จ้ะพี่น้องเนาะ ประตูก้อนก็สิลงมา พี่น้อง ลงมาแล้วบ่พ่อเฒ่า จะป้องเราลงมาแล้วบ่
แม่น
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนมึงนี้นี่แถวนี้ก็ยังมีหวานเต็มไปหมด
อันนี้หวานอันนี้อันนั้นเด้อ
ดีนี่เอายัดบ่
บ่ ถ้าผู้ใดมีของมีหยังน่ะข้ามไปนี่มันหลุดเลย
หวานรุด
หวานหลุด ตัวนี้
อ๋อเพิ่นปลูกไว้นี่หวานรุด
เพิ่นปูดไว้ให้คนข้ามหรือว่าคนที่ขึ้นเฮือนนี่
แสดงว่ามี มีมีทุกหวานบ่บ่นี่
มีทุกหวานเครื่องของนี่หลุดไปเลยเกลี้ยเลย
หำก็เฮียเด้
ทำอะไรนะ ของขังนี่หลุดไปนี่
โอ้เราคือรุดหรือว่าเราเป็นของเราเอง
ของเราเอง
แล้ว ใช้คาถาอาคมไว้
แม่น
ยังเราเตรียมยังเนี่ยคือหึงแท้
เราจะปลูกละทาง
อ๋อแต่ว่า
อันตรายเด้
บ่เป็นตาย้านแท้พ่อแพทย์ เรื่องของนี่ก็พอฮู้หลายอยู่เนาะ
แม่น
อ๋อแต่บ่ธรรมดาพี่น้องเนาะ
ของเรานี่บ่ธรรมดาเหนือกว่าหมู่
อ๋อแต่คือว่าซั่น
ให้คิดเบิ่งนั่นแหละ
ผียังบ่ย้านเอ้ยผียังย้านบ่
ของเรานี่ความแข็ง เจ็ดแปด
<laughs> อ่ะพี่น้องเนาะ
คือว่าบ่ธรรมดา
ถ้าก่อนจักหน่อย ลูกไผ
อยู่ในท้องนะบ่
ถามเพิ่นนั่นแหละ
ยังบ่ยอมเปิดเผยอีก
อืม
เออ เจ้าได้ยินเพิ่นคุยโทรศัพท์บ่หรือว่าจังได
เอ้าก็เพิ่นโทรไปหาพ่อแม่เขาสิ
โอ้พี่น้อง โอ้
อ๋อฮอดพ่อฮอดแม่เขาล่ะ
อืม
ถึงพ่อถึงแม่แล้ว
สิธรรมดาติ
อืม
โอ้
อันที่ว่าจะขึ้นไปแต่งเอานี่ได้
อืม
มีลูกสองเดือน
มือ
เออ
อ๋อ
มือนี่เจ้าสิรับเบิ่งงัวให้เพิ่นแล้วเพิ่นไปเอาเมียเนาะ
อืม แม่น
จักตอกอยู่นี่แหล้วเนาะเจ้านี่บ่มาเฮ็ดนาน้ำเพิ่นน่ะ
อืม แม่น
โอ
อื้ ม
บ่ธรรมดาอีกล่ะ
บ่ธรรมดาอีกแล้ว
บ่มีธรรมดาเด็ดขาดเรื่องแบบนี้
อืม
เนาะ
บ่ธรรมดา
มันนี่เงินเข้าลาวเท่าไหร่จะว่านะ เช้านี้สามแล้วสี่ล้านห้าล้านแล้วบ่ทันได้มืด
ห้าหกล้านเลย
ห้าล้านปลายเนาะ
แม่น
เกือบหกล้านแล้วล่ะ
อืม
ปัดจะหาได้ใช้ง่ายแทนอะเบาหลีเจ้ายอมบ่
เออ
ยอมแฮง
มาหาง่ายเนาะ
อ่า
อือหนุ่มก้อนดาราก้อนนี่ก็ติดตัวแท้
แม่น ตอนนี้กำลังเป็นดาราที่โด่งดัง
จอมขมังเวทเด้น่ะ
อืมจอมขมังเวทก้อนบ่
ในลาวเด้นี่
แม่น
เอาเป็นว่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเลย
เอาผิดอันบ่
ไปหาเพิ่นดีกว่า
จอมขมังเวท
อ่า
อันอันนั้น
คือคนข้างเฮือน
แม่น
อืม
พอน้องแพทย์
เออ
ฮะ
แมทคอยเบิดเราคอยสิซักคอยสิซักนี่
อ่ะ อันน่ะ อันมีสิบสามสิบสี่เนี่ยแม่นแท้บ่
แม่นเลย
เอาแล้ว
เจ้าผู้อยู่ไกลแม่นแท้
อืม อืมดีนะ
คอนเฟิร์มพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย
โอ้พี่ลึกอหลี
พิลึกอีหลีเนาะ
เห็นว่าที่น้องไปต้องต้องต้องบ่ได้แม่นฮู้เลยพี่น้อง
สิ้นเปียกเบิดคืนว่ะเปลี่ยนเที่ยวเปลี่ยนได้เลย
เออ
แม่นอหลี
เออ
ผลน่ะ
เอาแล้วบาดนี้
พี่น้องเอ้ย
บ่าวพรยังตกชะเง้อผู้แนมเบิ่งเขาถามนี่นะ พี่น้องจักสิว่าได้เนาะ สิรับก็รับบ่ลงทางนั้นก็ดิ
แม่
เออ
โอ้พี่ลึกอหลีได
หูตั้งเลยเด้อ
แม่น
อันได้ยินอัน ทางอันนี้ทางพ่อน้องแฝดก็ได้ยิน
ครั้งแรกเลยบ่
อ่าคนในบ้านนี้เว้าต่อมาอีกอะนะ แปลว่าคนชาวบ้านเพิ่นเพิ่นเว้าและอันนี้พ่อน้องแฝดก็มาถามคนสนิทของ
บ่แน่ ตุจาน
พ่อตู้จานก้อน
ที่คอยเบิ่งดูแลแบบสัตว์เลี้ยงที่เพิ่นอยู่นี่แหละ
แม่นแม่นแม่นอยู่เฮือนชาลานแป้นของเรานี่
เพื่อนชาติล้านแป้นเพิ่นพี่น้องเวลาเพิ่นบ่อยู่อะนะ เอออันนี้จริงจังเด้พี่น้องอันนี้ได้บ่แม่นสิหยอกแย่แยกได้
อืมแม่นอีหลี
แม่นดี
โด
จริงจังได้เรื่องนี้ได้
ลูกสามสิบหกก็แม่นอีหลี
จักตอกสิไปเฮ็ดหยังซะนี่
มัดเข่าได้
โอ้เตรียมไว้มัดเข้า
อืม
บ่เจ้าเคยเห็นแล้วว่าลูกสามสิบหกคนน่ะเจ้าเคยเห็นจักคน
เออก็เห็นนั่นแหละ
เฮ็ดได้จังบ่
ฮะเห็นนะลี
เฮ็ดได้จังบ่ติดต่อมาอยู่นำพ่อแหน่จักคนจักใดเห็นว่าก็บ่มา
เขาบ่ อืม
เบิ่งพ่อหาเงินได้มื้อละ
อืม
<laughs>
หกเจ็ดล้านเนาะ
เขาไปหาเองเขาเขาก็ดี
เขาบ่อยากชนนำเนาะ
ลูกก็หาเองพ่อก็หาเองเงิน
อ๋อ
เลี้ยงใหญ่แล้วไปหาเองเลย
อืม
กันค่อยค่อยสิมาจุ่มพลังขึ้นเรานี่
<laughs>
จะได้มีผู้ใดแน่ลูกเราที่ว่าได้ วิชาคมคือเรานี่
มีบ่
บ่มีคือผู้คือเด้อ
บ่คือจักคนเลย อ่าโต
เราบ่ได้ให้ไผ
เจ้าหันเป็นหลานหรือยัง
เออหลานลาวหลานบ่บ่แม่นสิหลานท่านจำเลยดอก
หลาน
เจ้าคือบ่
อืม
ขอเรียนวิชานำลาวแหน่
วิชาหาเงินน่ะนะ
แม่น
รักษาปัวคนนะ
เราบ่ให้
ลาวบ่ให้บ่
อืม
อืม
เราบ่ให้ดอก
มันยังคนใกล้หรือบ่ให้เอาแต่คนใกล้ไปนั่นบ่
อืมคนไกลละให้
เอาแล้ว
เอาเลยมันเป็นหยังโน้บาดนี่
เป็นไดปะ
ต้องมีที่มานี่เราต้องถามตุจาน
แม่น
คันเพิ่นสิบอกเฮา
เอาแต่คนไกล
อืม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 
อ่า
คนไกลให้บ่ได้
มันมีแนวพิษหรือหยังสักอย่างแน่คลำเนาะ
อืม
จะเป็นแบบนี้ ลูกหลานต้องอยากเฮียนเพราะมันช่วยคนได้
อืม
แม่นบ่
แม่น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 
ช่วยคนช่วยคำจุนครอบครัวอีกบาทนี้
แต่ว่าเรื่องเมียนี่คือสิบ่กลับมาแล้วเนาะ
บ่บ่กลับแล้ว
โอ
เอาแล้ว
้
บ่ เจ้าเคยเห็นบ่เมียผู้นี้ฮะผู้อยู่นี่นะ
เขาฮอดเขาฮอดแล้ว เห็นนั่นแหละ
บ่ เห็น
อ๋อเป็นไดอันยังหนุ่มยังน้อยอีหลี
เออก็ จุกน้อย
โอ้เปลี่ยนเสื้อลงมาแล้วบาดนี้พี่น้อง
โอ้เด็กน้อย
ครั้งแรกได้พี่น้องที่เราได้ถามไปเนี่ย
แม่น
ถึงเรื่องราวคนไก่นะ
เปิดเผยความลับของอาจารย์ก้อน
แม่นเปิดเผยความลับได้นี่
แม่น เปิดเผยความจริง
เนาะ
ว่าเพิ่นเว้าอันที่เฮาถ่ายมากันหลายๆหั่นความจริงบ่ คือยืนยันจากคนไก่เฮือนนี่แหละ
อันนี้ก็ถือว่าข้อมูลนี่ก็ ตรงอยู่กับผู้ตุกรเว้ามา
แม่นถือว่าบ่ได้ตัวได้เฮาลงคลิปไปฮะ
บ่ได้ตั๋วหอบ
อืมก็แม่นนั่นแหละ
เมียน้อยก็หอบสินแล่นเมืออีหลี
<laughs> นี่
บ่ได้หลับบ่ได้นอน
เด้อลูกหลานเด้อเอาแล้ว
อ้าวลงมาเลยพี่น้องบายบายเพิ่นมาแล้ว
อันนี้นั่น
ถามเพิ่นบาดนี้ความจริงจากอาจารย์บาดนี้
อัน พ่อใหญ่นี่นั่นสิขอเงินนำผู้หนึ่งชาวพันกีบ
เฮ็ดบาด
อยากชื่ออันของกินไปนำทางมื้ออื่นนี่
โอ
นี่
เอาแล้ว
เอ้
อืม
อ
ชื่อเพอชื่อจักมันชื่อหยังเลยเนาะ
ชื่อหยังนั่นน่ะ
เออขอได้นี่ได
โอ
เออบ่แม่นว่าไหนๆ
้
มันก็ชื่อแล้วเนาะ
ได้นี่
ซื้อเอาใหม่
เออขอน้ำลูกน้ำหลานนี่แหละ บ่แม่นหยังดอก
ใส่เสื้อเสื้อดำเหมาะคักแท้
ไปไปไปนั่งก่อนไปไหนกันได้หา
อืม
ได้ก็ได้ก็ได้เอาล่ะไป
บ่นั่ง
นี่เนาะ
เสือไหม
อืม
ไปนั่งอยู่พุ่นบ่เดี๋ยวนี้
บ่บ่สิไปนั่งพุ่นละ
มีหยังนะ
โหลด
เอาแนะนำก่อนแม่เฮ้ย
มีโหลดส่วนตัวอีก
พู้นมีล้อส่วนตัว
โหลดเข็นแล้วนี่จะไปนี่บ่
บ่แม่นว่าอันนั้นดอกขอได้นี่ได
อ่า
ขอน้ำลูกน้ำหลาน
ขอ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 
เพื่อ ว่ามันเดินทางไกลได้มื้อนึงเพื่อสิฮอดอัน
นี่ดูจานมานั่งนี่ดูจาน
อันนั้น
มาพี่นั่งพี่
เพื่อสิฮอดอัน อันนั้นมันบ่ได้ใกล้ได เออ พวก
อ่า
บัดมาอีกต่างหากได้
เฮ็ดหยังน่ะมันล่มเด้ฮะ
เอาแล้ว
บัดมาฮอดเฮือนถึงชาติละ
รถมา
ถ้าว่าพ่อใหญ่ได้อัน ป้าหมู่เจ้ามานำน่ะ
เฮ็ดได้บัดนี้
บัด
เอิ้นมาผูกแขนบัดนี้
แฮงแฮงใหญ่ได้บัดนี้ผูกแขน
เอิ้นมาผูกแขนบัดนี้
กินงัวได้บัดนี่ได้
โอ
เออบ่แม่นธรรม้ดาได้
บ่ให้ลืมทีมงานหลายๆเด้อ
เออเออเออทีมงานนี่แม่นมาเบิดทุกคนได้
เออเอาแนวเอาหินเอาหยังมาหับมีดข้างแน่
เอาแล้วว้าวมาหับป้าหับอันนั้นหมู่เจ้าหั่นแหละ
ซอยจุได้บ่
เอาแล้ว
เออ
เออมาหับแล้วเฮ้ยบัดนี้เนาะของว่าสิ
ให้เฮ็ดซอยจุก็ได้ติเนาะ
เออบ่บัดนี้เชียวชุดท้ายได้บัดนี้ได้
เอาสุดท้าย
บ่แม่นว่าอันนั้นได้
ค่ะ
ท้ายสุด
คันสมมุติเขาหนีอีกได้สะสิสุดท้ายได้บ่
ท้ายชุด ฮะ โยว่าบ่เป็นแล้วน่ะเนาะ เฮาว่าเฮาชุดท้ายหมู่บัดบ่ชุดท้ายนำเฮาเนาะ
อ่า
ก็จะเป็นที่ว่าได้ฉัน
เออ อืม
ตั้งหมู่สิหนีปลาเฮาก็จำเป็นนะหนู
อืม จำเออจำหมู่สิอยู่นำเฮาได้ซำใดแล้วเฮาบ่ได้ฆ่าตีบีโบยแม่นบ่
ไปเอาผมใหม่อีกสุดท้ายเนาะ คุยบทสุดท้ายก็ดี
ธรรมดาหักแพงกันอยู่หับแพงอันหาแพงหนีจากเฮาก็แล้วแต่แล้วจะได้ฉัน
เงินคำเฮาให้ใช้สะดวกเนาะ
เออ ของบ่แม่นว่าคนโทษกันคนโทษยังว่าใช้มักโลกเวียนบ่ใช้อัน
อืม
โชว์เวียนยังว่ามันบ่ไปบ่ได้อันนี้เฮาก็ คือกันกับผู้เมื่อกี้นี่แหละ
หมดจากความเว้าเลย
เฮาก็บ่จักมือหมู่สิเมื่อแม่นบ่ อืม
อืมอันนั้นตุจาน
อืม
ถามคืนเมื่อกี้พี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นมาหมุนสวนนี่นะ มาเอาของดีของดำให้
อืม
คนเจ็บคนเป็นนี่นะมาหาเมื่อกี้นี่ฮะ
เอออยู่ในนี่แหละนี่ก็มีพุ่นก็มีพุ่นก็มี
เอาขึ้นไปให้เพิ่นเพิ่นให้ล้านหนึงแล้วบ่
หืม
ผู้กินนี่นะ
เออล้านหนึ่งเราให้นะก็
อ๋อ
หาเงินง่ายอย่างดีตูจาน
ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งกับชาวพัน
อ๋อ
มื้อนี้ได้จักล้านแล้วมื้อนี้
เป้านะก็ชาวพัน เขามาเอานี่นี่ก็ล้านหนึ่ง
ตุจาน เขาว่าหาเงินง่ายแม่นแท้บ่หาเงินง่ายหรือว่าสั่งสมมาแต่ดนแหละ
อยู่ก็บ่ได้ง่ายไปได้เนาะเพื่อสิเป่าเขากันแม่นบ่ อืม
เรียนวิชาคมนี่มาตั้งแต่จักปีแล้วนี่
โย
สั่งสมมานี่จังว่า
ตั้งแต่ เพิ่งเติบแล้วเฮ้ยได้แล้ววังชามสิบปีแต่เฮียนมานี่เนาะ
ป๊อดอันนี้ผมพลอยหับด้วยนี่เนาะเขานะปลูก
อันนี้
หาเฮียนมาเป่าคนปัวคน
แม่นเบิดบ่อันอันของดีนี่แถวนี้
บ่เท่า
ในวะในนี่นะเออก็แม่นเบิดนั่นแหล้ว
แม่น บ่
บ่ได้ย่านหยังเรื่องผีเรื่องช้าง
โย
คนบ่ได้มาเอาเนาะ
เรื่องพีนี้
อ่ะ
เอาโกย
ตำเชี่ยวแล้วพี่
เออยันแต่มันไปก่อน
ช่ำจอมขมังเวทแล้วตอนนี้นะ
มันมันยังเห็นข่าวว่า
จอมขมังเวทเมืองลา
พอจานนี่สิไปแล้วยันมันจะไปก่อนกับมันยัง
จอม
ว
ค้างอยู่ในหันนั่น โอ้ย
ไห้ไปแถว
เหยียบเป็นเลขแปดโลด
โอ้
มันอยู่ในหันนั่น
หนักกว่าแมงใหญ่อีก
คือกันกับมาโทรอันเขาโทรมาถามกินนี่แหละพอไง
แมงใหญ่ยังพอแอวกิ้ว อันนี้ตีนกับบ่ยังจนเป็นเลขแปด
อัน ผีปอบนั่นอยู่ในบ้านผู้ขานี่เห็นได้มันจังชินีจะเป็นแล้วมันจังเสีย บ่ได้ยาก เออบ้านเจ้า
มามาเนาะ
จักลังเฮือน โย ช่องร้อยกว่าพุ่นแหล้ว
เฮ็ดหยังมันน่ะ
ช่องร้อยกว่าหรือกว่าแล้วเว้าเบิ่งดูว่าพ่อบ้านในใช้พ่อบ้านบ่บ่แม่นคนเป็นพ่อบ้านแล้ว คนไทยเฮือนธรรมดาให้เจ้าไปว่านำพ่อบ้านคอยเอาเฮือนหนึ่งชิบพัน
อืม
เอาแล้ว
ชิบพันกีบ เก็บบ่เบิด
เอาแล้ว
แม่ห้างแม่ไม้ก็เก็บมาเบิดให้ข่อยในอันสองร้อยอันหลังคาเฮือนน่ะ
หลังคา
ข่อยสิบ่ให้มันให้มันเหลือแต่ดินกับเพื่อนมันหมอนั่นน่ะ
ว้า
ข่อยบ่ไปฆ่ามันดอกข่อยมีแนวให้หมู่เจ้าไปพังแม่นั่นคันว่าผีปอบอีหลีได
อืม
คันว่าตุลาหาเว้ากับมันซื่อๆก็บ่ได้ไดมันบ่ตายแล้ว
ให้เขาฆ่ากันเองบ่
บ่เป็นหยัง
เออ สิไปหาเว้ากับมันคันของตัวนี้ว่าผีปอบแท้นั่น
ตุจาน
พันเปอร์เซ็นต์โลด
เดี๋ยวนี้ฮะลูกหลานสงสัยว่าเป็นหยังอันลูกหลานตุจานนี่คือบ่ได้มีวิชาอาคมคือตุจานบ่สอนให้บ่
มันบ่แม่นเขาก็บ่มักเฮียนแน่
อ๋อคือว่ามันก็ช่วยชีวิตคนคนที่เดือดร้อนนี่ฮ้อนเพิ่งเย็นกันแม่นมานี่
มีแท้นี่นี่มาเพิ่งเย็นแท้อยู่
ฮะ
เขาเก่า
เขาย่านบ่นี่นะ
หากมีผู้ที่มาเฮียนคือเดือนสิบเอ็ดออกมานี่คนชาละวันผู้นึงนี่
ฮะ
คนตะแคกผู้นึงนี่
มีแต่คนไกลๆ
เจ้าเอาคายมาเฮียนน้ำเจ้านี่แพงบ่
คือว่าคนใกล้บ่กล้าเฮียน
ก็อิงตาม อันเฮียนก็บ่แม่นสิเว้าเอาสมมุติว่ารวมเบิดนั่นเท่านั้นเท่านี้ก็บ่บ่ได้เด้
เขาเฮียนเป็นข้อเป็นอันบ่
เออคือกันกับเจ้าเจ้าขายผัก
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ผักบัวอันนี้ผักเชิมอันนี้
บัดนี้
โอ
ผักกาด้
ราคาบ่คือกัน
บ่คือกันได
เอาแหละ
ตัวใดวิชาคักก็แม่นแพงบ่
เออตัวนี้นั่น ช่อนี่คือหยังช่อนี่คือหยังอะหนาบ่แม่นว่าที่รวมเบิดนั่นเท่านั้นเด้อรวมก็ได้ ค่อยค่อย
แต่มันก็สิหนักเนาะ
เออค่อยรวมตัวนี้เท่านั้นเท่านั้นค่อยก็รวมให้ก็ได้
เออบวกให้เลย
บ่ธรรมดา
อืม
บ่ธรรมดาเลย
ของมันเป็นอันเงินเก่าแก่ตะกี้นะมันแปลว่าหกบาทที่บาลาดบ่ได้ชิดช่อง อ่าชิดช่องกีบบ่หรือหกกีบห้ากีบแล้วแต่มันสิเป็นแล้ว
โอ
เออบ่แม่นว่าที่
้
แนวเดียวกันเบิดบ่แม่นได อยากเฮียนก็มาโลดไผอยากเฮียนล่ะอยากเฮียนหยังคืออยากเฮียนเป่าเด็กน้อยเป็นก็บอกกำเนิดบ่หรือว่าเฮียนเพียกเพิกผีเพิกจางบ่ เออบ่ใด
อยาก
วานเข้ามาแม่นบ่มันยังเฮ็ดผีไห้ผีนาผีหัวผีชวน
อยาก อยากเฮียน
บ่ผีเฮือนผีชานบ่เอาวานมาแล้วมันก็บอกเฮาก็ก็ได้
อยากเฮียนหาเงินเก่ง หาเงินได้ไวๆ
อืม
อ๋อ
เนาะ
คือแบบ
บ่
อยาก
เพิ่นนี่
แม่นหัก
เฮียน
แบบเพิ่นนี่บ่ อยากได้แบบเพิ่นนี่แน่เนาะ
อืม
อยากได้แบบได้
อืม
แม่
เงินไวนะขุดปึ๊บได้มาโลดขุดปึ๊บได้มาโลดนี่นะ
อืมอืม บ่ชี้ดอก
เออ บ่ช่างมันขุดแม่งจิตล่อ
มีเอฟ ซีคอมเมนต์มาว่า
ไปนองโก้มจมสองจำบาทเอามาแล้ว
พ่อเฒ่าเว้ย
เออ
ที่ว่าถ้ามีอหลีหวานคัดเชิงนี่ โอ้เจ้ารวยเลย ถ้ามี
รวยก็เฮาสิเฮ็ดไปมันละบ่รวยก็บ่ได้เด้
ผิดบ่
บ่แม่นผิดหรอกมันก็บาป
เอ่
บ่แม่นแนวเนาะ
อ สมมติว่า
ศัตรูหมู่มาเฮ็ดเอาเป็นของดีเฮาบ่ได้ได
สงสัยว่าเมียลิ้นสู้
สิเว้าสู่ลุงได
แบบนี้นะ
เออคันตัวนั้นได้สมมุติเฮาเนาะเองเนาะคือกันกับเมียข่อยเมื่อนี่ ข่อยบ่จักมือมันเมื่อมันก็หลักเมื่อเนาะคันฮู้จักว่ามื้อนั้นมื้อวันนี้มันเมื่อละข่อยก็บ่หลายข่อยก็ท้าใส่มันหั่น
สมมุติ สมมุติคัดไว้แล้วนี่เฮาไปเฮ็ดนี่มันสิบ่
บ่ติดเอาเองบ่
เอาเฮาก็มีแนวเว้าแนวบ่เว้าเนาะ
โอ้ย่านว่าเนาะ
เออแบบใส่กระแจก็ต้องมีลูกกระแจตัวเอง
อืม เอาแล้ว สมมุติเจ้าอัดเนาะอัดนั่น
เงิน
ปากกันคู่แม่นแม่นบ่บัดเจ้าสิไปเฮ็ดแล้วเจ้าก็ไขออกเจ้าจังเฮ็ดได้สิไปยุ่นเขามันสิเข้าได้บ่
โอ้แบบนั้น
โอ้ยไปเว้านั่นนั่นก็เป็นตายแล้วบ่ฮู้เท่าถึงการแต่เนาะ
จำพ่อตุจานเพิ่นบอกคัดไว้แล้ว
อื
หลานเอ้ย
เนาะ
ม
ตายตายตายอืม
ร้าน ร้านโอลิเราบ่เคย
อืมบ่แม่นแนวสิเป็นอันนั้นสมมุติว่า ก่อนเฮาสิอันนั้นเฮาทาแม่นบ่เฮาชบปรับเข้าไปมัน อันชนนี่ธรรมดานี่
เอาแล้ว
มันโป๊ะ
ชนนั่นทั้งมันเข้าในมันไข่แล้วมันดึงออกได้บ่ เขาอยากถามว่ามันไข่เลยเด้มันดึงก็ออกบ่บ่ได้ได้บัดนี้ได้
อ่า มันติดกันบ่
บ่บ่ได้ติดเรื่องอยู่มันหักมันป้องตัวกับปลายนี่
มัน ทางปลายมันใหญ่
เอาเขาอยากถามว่าหมามันเฮ็ดหยังจังว่า
อ่า
เฮ็ดไปแล้วฆ่ากันมันเป็นหยังมันฆ่าป้องมันได้หันใด
อืม
ฆ่าป้องตัวในนั่น เอ้า
อืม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 
มันจะออกบ่ได้นั่นที่ว่าอำเฮามันจังนี้คันคอยรู้จักนั่น
บ่ตุ ตุจาน
คือเมียคอยนี่ปานนี้อย่างนี้แหละข่าว
โอ้ยได้ยินแล้วหึงแล้ว
ตุจาน ได้ยินว่าอันผู้สาวที่เจ้าคุยสิจะไปอีกมือข้างหน้านี่ ว่าเสียงใหญ่ๆเจ้าบ่สงสัยว่าเป็นแบบกลายเพศกลายพันธุ์มาเป็นแบบกระเทยกระเทบ่
บ่มันหักคนเชียงใหญ่พันนี่ก็มันมียิงแท้
เพราะว่าได้ยินแต่เสียงคนอื่นเว้าเฮาบ่ได้ยิน
คอยสิโทรใช้ถามอยู่นี่ก็ได้
มันไก่ได้พอเฒ่าไว้บ่กล้าเสี่ยง
เอ้า เอาแม่เอาแม่อยากได้ยินเสียงใหญ่คือกัน
โทรถามมัน
แม่น
ว่าเป็นจังได
หากแต่ว่าบ่แม่นมันดอกผู้อื่นผู้หนาถามผู้อื่นก็ได้
พิสูจน์ช่วยกัน
แต่ว่าผู้นั้นบ่แม่นกระเทยบ่ซั่นที่เขารับประกันแล้ว
นั่นแหละ เพราะว่ายันเขาไป
กระเทยเขาแล้วนะ
ยันไปเมืองไทยมาแหละแปลงเพศงามๆมานะ
บ่
เอาพวกกระเทยสมมุติว่านะ
บ่เป็นอย่างนั้น มันชวนมารเด้วังคืนนี้เอาออกแล้วได้ลูกมันจะท้องมันว่าขออนุญาตนำหากข้อยสิเอา
โอ้ เอาสิถามต่ออีกฮะถ้าเป็นกระเทยงามๆจังสิเอาบ่แบบผู้
คือว่า
บ่เอาได้บ่เอาได้
หญิงเลยแต่เป็นกระเทย
นี่นะนี่อยู่บ้านนั่น ช่างที่ดงบางแก้วนี่นะบ้านเพียง อันชื่อมันก็ชาวอึ่งจนเอาผัวอยู่เวียงจันทน์นี่มันก็มาเฮ็ดน้ำข่อยนี่
กระเทยบ่ กระเทยบ่
กระเทยแล้ว
ก็
ผัวมันปะผัวมันบ่นอนนำน้องของผู้ชาย
เออ
บัดแล้วมันมาเฮ็ดน้ำข่อยแล้วก็
หมอกกระดอมันยังอยู่บ่
เอา จักแล้วข่อยก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
เรือเรือ โย่ คือบ่นอนนำ
ก็ของไผของมันไผจะหันเบิ่งเนาะ จักมันมีหยังแล้วบ่ฮู้แล้วยาวมันแล้วแต่ว่าข่อยเฮ็ดเขามาตั้งค่ายเอา มันผัวมันบ่ผัวมันบ่อยู่มันให้ไปแต่กลางเว้นนี่กลางคืนให้มานอนนำมัน
โอ้
กลางเว้นนี่มันเอาเงินให้รถมารถมันก็มีมันอยู่
เถื่อนขนาด
อยู่ในห้องน้ำก้อนดอก ชาวอันนี้นั่นชาวอึ้งชื่อมันน่ะ โอ้ยว่าความคิดเนี่ยนะหนวดหนึ่งของผู้ชายเนาะ
มีหนวดอีก
อ้าวบ่มีนะผู้ชาย อืม
กระเทยบ่นะ
เนี่ยคนจนเบ้าเลย
โอ้กระเทยสิมีหนวด
บ่พลอยคำเจ้าว่าเป็นหญิงบ่หรือผู้ชายมาหาเจ้า ก็ผู้ชายอะไรผู้หญิงข่อยว่าก็มันคือผู้หญิงอะไรนั่น คนกับคนเนื้อผู้หญิง
เออสี
บัด คอยเจ้าบ่ได้เบิ่งบ่เบิ่งคนหนวดมันชูอยู่
เอาแล้ว
เอาว่าบ่ได้ผู้หญิงก็หลายคนได้เป็นหนวดข่อยว่า
บาด
เอาเลย
โอ้
บ่แล้วแม่นอีหลี
ผู้หญิงมีหนวดมันก็ซ้ำไก่ผู้เมียขันกู้กู้เลยเนาะ
เอาก็แบบแบบนั้นเลยเนาะ แต่ว่าขยามันข่อยก็ ผัวมันขึ้นมาข่อยก็เอาเงิน เออ แต่ข้าวนั้นล้านหนึ่งป้าถูกกว่าดูดอกสิบล้านของมือ
เอาแล้ว เอาแล้ว
ล้านหนึ่งมันมีเงินได้มันมีหงน้ำก้อน
แม่นแม่น
อีอันอื่นนะ
ชาวอึ้งเนาะเพิ่นน่ะ
อึ่งเช้าอึ่งเอาผัว
สาวอึ่ง
โอ้
กลางคืนนี่มันกลางเว้นนี่มันหายไปเบิดมื้อ
ผู้ชายเอาผัว
อืม
แสดงว่า
บัดนี้กลางเว้นกลางคืนแล้วมันบ่ให้ไปไสมันให้นอนน่ะมัน
ทิศ ทิศอ่องยังคาใจว่ามันกระดอมันบัดยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บัดนี้ล่ะ
นั่นแหละ
ผัวมันล่ะ อยู่บ่ได้มันเมื่อมันคนอยู่เวียงพุ่นน่ะเมื่อแล้วมันให้ให้ไปชูดให้ผัวมันมาบัดนี้
รับประกันว่าบ่แม่นกระเทยที่จะได้ยินเสียงเนาะ
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกเขาหับเลยเด้ช่วงนี้ถ้าแม่นก็จำเป็นแล้วไปแล้วก็มันบ่แม่นผู้ชายแหละมันยิงแล้วก็จำเป็น
ที่จะไปหา
มันก็ค่ารถไปแต่นี่หาฮอดอันปากเชนี่มันก็สิอันปากอัน อันนี้ปากชันนี่ก็บ่หลายไปดอกบ่เกินนั้นผู้แสนสองแสน
ในใจของลูกนะอยากให้ สืบประคักยันมันเป็นผู้ชายเนาะก่อนจะไปขอมัน
แม่นแหละ
บ่แม่นดอก
ไกลได้ค่าเดินทาง
เบิ่งเด้อข้อยสิ
เมื่อย
อยาก
โทร
เนาะ
ให้เห็นหน้าเห็น
เอาโทรเลยโทรเลย
เห็นหน้าเห็นตาเห็นรูป
ข้อยสิโทรใช้อัน
เอาให้ลูกหลานฟังพร้อมกันโทรโลด
สาขาสาขาเขาอันนี้ก็ตรงมันมัน
อาๆ
แม่นแม่นแม่น
มันบ่ได้เปิดโทรศัพท์
ค่ำทำนี่สิกลับแล้วว่าแต่ให้แต่สวนเนาะ
แม่น
เออนั่นแหละ
บ่บ่บ่กลับก็โทรใช้เขาอยู่สวนก็ได้
แม่นให้ย่างไปหาแหน่ให้หา
อือๆๆ
นี่แหละคนจริงพี่น้องต้องพิสูจน์
แหน่
ว้าวละโทรเลย
พิสูจน์โทรหาเลย
อืม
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 อย่านะถามที่ฮักนะอย่าคุ้มมัน
เอาเรื่องแล้วบาทในพอน้องแพรได้โทร
ผมชอบไทยบ่รู้จักบ่รู้จัก
เปิดลำโพงเลยได้พอเท่าไว้
โทรศัพท์ก็ยังรู้จักปลาโนเกีย
เออเปิดแล้ว
โอ้ ต
เอาเรื่องแล้วติดแล้วบาทนะพังจะปากให้เฮานะ
ติดอยู่
อย่าปากเงียบๆเด้อเพิ่นสิรู้จักเขาสิพังเสียงใหญ่
ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหล
ผู้นี้หันเหล้าไปเฮ็ดอันน้ำมันเราลกหญ้ามัน
เด้อ โอ้
ก็เป็นอันแปลว่าเชี่ยวกับพ่อมัน ฮัลโหลนี่นะ อันลูกหลานนี่อยากถามเจ้าว่าเดี๋ยวนี้อันผู้ผู้ที่เป็นนั่นเมียคอยนั่นล่ะเสียงปากใหญ่ๆโอ้โหและกระเทยน่ะนะ เอาว่าน้ำเขาเด้อ
เอา เว้าเว้าเว้า
เออว่าหัดหัด
ถามรถพ่อเฒ่า
ถามเราให้เรามาเว้าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ได้บ่
อันเขาว่า เขาว่าเสียงปากใหญ่ๆเขาว่ากระเทยเขาว่า
เราอยู่แถวนั้นบ่ล่ะ
แน่ <laughs> เจ้าเออ บ่คอยนะ
คุยได้เบิ่งเด้อไปนี่
เออคอยนะบ่รู้ผู้ชายคอยว่ามันยิงคอยว่าเขาว่าบ่แม่นดอก
เพื่อความมั่นใจ
เสียงปากกระเทยเขาอันนี้น่ะ บ่บ่คอยไฟไหมคอยได้ไหมเขาพุ่นเด้อไหมเขาผู้เว้าพุ่นเด้อ <laughs> เออแม่นความเจ้านี่ เออเออบ่คอยเครื่องชื่อเบียร์กินคอยนั่น <laughs> เขาเว้านะลูกหลานนี่ว่าเสียงปากบางใหญ่โอ้โหจักว่าผู้ชายบ่จักผู้ใหญ่เขาว่าจักแหลว่าเฮาก็บ่เห็นหน้า อืม
อ๋อ
โอ้ยจะถูกแล้วกันว่าเป็นนั่นค่อย เออค่อยจะค่อยจะได้คนงามมาละ
บอกบอกเพิ่นให้สิแต่งแล้วเอามาเลยได้บอกเพิ่นเนี่ยนะ
อืม ค่อยจะได้คนงามมาละ
สิแต่งแล้วเอามาเลยเด้อพ่อเฒ่า
บ่ เออแม่นความเจ้าโอ้ยจะถูกแล้วค่อย ค่อยค่อยค่อยจะได้คนงามใช่ เพราะผู้ที่เหมาะกับกันค่อยแล้วฉันอยากได้คนงามนี่
แต่งเอามาเลยบ่บอกคนได้ไหม
ฮะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ได้เนาะ
เขาว่าเจ้าน่ะได้เมียน้อยนอนอยู่นาแม่นบ่ อันน่าเห็นบ่บัดเมียเช้าแล้วเพิ่นเอาบัดเมียไม่ห้างให้ให้
อายุจักปี
ค่อยเอาเนาะ โธ่
ลูกเจ็ดคน
ลูกเจ็ดคนพุ่น
อายุจักปีเมียเรา
หากยังแจวอยู่เขาว่าเมียเจ้าน่ะนอนอยู่นาพุ่นเขาว่า
จักเมียแล้วถามมึงเรา
บ่
จักเมียละจักเมีย
จักเมีย
จักเมียละเจ้าน่ะจักเมียละ สามเออ
สามเมีย
จำไปของข่อยเนาะ
สัมปาย
ข่อยนั่น
บ่สัมของตุจานว่าแล้ว
อืม เออเออเออ
คนมีเงิน
ได้บ่จำค่อยเว้านั่นค่อยค่อยเว้าน้ำเจ้าอันชำเว้าขดองกันจำนั้นได้ละวะ
ตามนั้นได้
และ
ถอกห้าล้านคำสองสลึง
เขาว่าในใดบัดนี้ผู้เฒ่าว่าในใด
มันคือพอได้อยู่อะ
เออ เออ ไม่เท่า ไม่เท่าตอบในใดบัดนี้ได้บ่
ได้คำตอบแล้วบ่
แน่ เออคันว่าบ่อยากเลยค่อยบ่ไปได้หมื่นนี่ได้มื้อนี้
เออ พอเว้าแล้วบ่ละบาดนี้
จะเว้าแล้วเอาบ่เดี๋ยวนี้นั่น
เอาแหละพอเท่า
เออคันเว้าจริงจังเลยคันว่าบ่ได้ฉันนั้นแล้วค่อยบ่ไปได้เงินค่อยบ่พอ เออเออแล้วไม่เท่า อืม พอไปฮอดแล้วปัดปีนเนี่ยไม่บ่ได้ช้ำเว้านะบ่เอาแล้วว่าฉันโอ้ย
พอตู้ก่อนกำลังลมกัน
หักกะยาเราบ่เอาข่อยก็มา
เรื่องที่พาภาษามือนะพี่น้อง
เออตกลงแล้วบ่
ฮีดฮีดฮีด
เออตกลงแล้วอย่าเราก็สิไปกันเนาะตกลงน่ะคันบ่ตกลงแล้วบ่ไปได้ข่อย
เรื่องฮีดได้ตุจาน
อืม
มีฮีดยังไง
มีฮีดเด้อพ่อตู้จาน
ฮีดข่อยนั่นพังเด้อ
ให้เขาเว้าอยู่เขาฟังโลด
ฮัลโหล
เออเขาปบฮีดเจ้าได้
ฮีดข่อยนั่นจังชี้ได้เครื่องชี ชาติชีหมอนชีเชื่อชีแพ้ชีชินชีเออ
มักสี่
มักสี่คนมักสี่
เออ
ให้บอกเขาโลดตอนแรกมื้อนี้ฮะ
ฮะ
ให้โทรบอกเขาตอนแรกมื้อนี้
บอกย้ำอีก ฮีดนี่
เออเออเออ
ฮีดเขามีหยังแหน่เอามาเฮือน
เอ้ากระดองยังหลายต่างหากอีกนะ
อ่านถามคักๆไหม คูณสองบ่ได้เด้
ฮะ
ฮีดเกิน
บ่บ่มีกะ ยินบ่ บ่มีอยู่พุ่นก็มาเฮ็ดเอาอยู่พี่บ่ได้บ่ เฮ็ดอยู่น้ำข่อยพี่ ฮะ แน่ เชื่อ
เมื่อยฮะ
แพ้เชื่อก็เขาชื่อมาให้แพ้หมอนก็ชื่อมาให้เอางิ้วในเฮือน